ข้าพเจ้า นายชัยวัฒน์ อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในฐานะผู้บริหารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าหน้าที่ขอประกาศเจตนารมณ์ในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนว่าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน โดยจะทำหน้าที่ปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพของประชาชน รักษาผลประโยชน์ของสาธารณะ ขจัดความเหลื่อมล้ำในการให้บริการ ตั้งมั่นในการคุ้มครองแรงงาน และบังคับใช้กฎหมายแรงงานด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรในสำนักงาน ให้เคารพและปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน ประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติดำรงตนด้วยความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการ กล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์หรือละเมิดสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านแรงงาน และได้รับบริการในระดับมาตรฐานสากล โดยจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนสืบไป
สสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน